เรื่องที่ 1 การปรากฏตัวครั้งแรกของพลเรือเอกคิซารุในการ์ตูนวันพีชโดยตัวของคิซารุนะครับปรากฏตัวมาให้เราเห็นครั้งแรกในวันพีชฉบับมังงะบทที่ 504 ส่วนในฉบับอนิเมะก็คือตอนที่ 398 ซึ่งมันนะครับก็จะเป็นในช่วงเหตุการณ์ทำร้ายเผ่ามังกรฟ้าบนเกาะชาบอนดีที่ตัวของลูฟี่นะครับก็ได้ทำการต่อยหน้าเผ่ามังกรฟ้าอย่างเซนชาลอตในโรงประมูลทาสและการกระทำนี้ของลูฟี่มันก็ได้ทำให้พลเรือเอกจากศูนย์บัญชาการใหญ่ของกองทัพเรือเนี่ยต้องถูกเรียกตัวมาที่เกาะชาบอนดีซึ่งคนที่มาในครั้งนั้นนะครับก็คือตัวของพลเรือเอกคิซารุนั่นเองครับ เรื่องที่ 2 จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาบ้านเกิดของคิซารุนะครับก็คือเกาะแห่งหนึ่งในเขตทะเลนอร์ทบลูและในวันพีชมุมตอบคำถาม SBS เล่มที่ 65 เราก็จะได้เห็นรูปลักษณ์ในวัยเด็กของคิซารุก็จะมีหน้าตาที่ดูเป็นเด็กร่าเริงกำลังนั่งอ่านหนังสือบนโต๊ะที่มีตะเกียงไฟตั้งอยู่พร้อมกับสวมหมวกที่มีลายคล้ายกับชุดทำงานของเขาในตอนที่เป็นพลเรือเอกซึ่งจากรูปลักษณ์ที่เราได้เห็นนี้นะครับคิซารุในวัยเด็กเนี่ยก็ดูจะเป็นเด็กอารมณ์ดีที่ตั้งใจอ่านหนังสือหาความรู้เข้าตัวนะ